สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการลง Windows สิบ นะครับ โดยใช้ ยู เอส บี นะครับที่เรามีนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเสียบ ยู เอส บี ที่เรามีนะครับ ที่มีขนาดประมาณแปดจิกนะฮะ เพื่อเพียงพอต่อการลง Windows นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์คำเลยครับ Windows สิบ ครับ หน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ อันแรกเลย หลังจากเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงมาครับ แล้วก็เห็นครับคำว่าดาวน์โหลดเครื่องมือใช่ไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นสิ่งที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วกดคลิกเข้าไปเลยครับ ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็รอให้มันดาวน์โหลดขึ้นไปสักพักนะฮะ ครับ ให้เรากด Access ไปนะฮะ อ่ะ คราวนี้มันจะถามว่า เอ่อ เราต้องการทำอะไรฮะ อันแรกนะครับ คือเราต้องการอัปเกรด เอ่อ พี ซี หรือหรือเปล่าครับ คือเราไม่ต้องการอัปเกรดครับ เรามาเลือกอันที่สองครับ คือการสร้างครับ ให้ ยู เอส บี แล้วครับ หรือว่า ดี วี ดี ครับ กลายเป็น เอ่อ Windows ครับ อ่า จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกครับ เรา ถ้าเราติ๊กปุ๊บ มันก็จะ fix ให้เรานะครับ ว่าเป็น Windows สิบ นะฮะ เราก็กด next ไปเลยฮะ นี่ฮะ เราเป็น ยู เอส บี นะครับ มีขนาดประมาณแปดจิกนะฮะ แล้วกด next ครับ เราก็รอครับ จนกว่ามันจะสร้าง เอ่อ ให้ให้ ยู เอส บี เราครับ กลายเป็น Windows สิบ นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเสร็จนะครับ มันจะขึ้นข้อความมาอย่างนี้นะครับ ว่าแฟลชไดรฟ์ของเราพร้อมแล้วนะครับ ให้เรากด finish ไปนะฮะ อ่า อ่า หลังจากเสร็จนะครับ ให้เรากด finish แล้วนะครับ เราก็ทำการปิดเครื่องครับ หรือว่า restart เครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปต่อกันเลยนะครับ
ครับหลังจากที่เราปิดเครื่องนะครับ เราก็จะทำการกดเข้า BIOS นะครับโดยการนี่ครับเป็นตารางการกดเข้า BIOS ของแต่ละโน้ตบุ๊กครับหรือว่าแล็ปท็อปของเรานะครับ ครับหลังจากที่เรากดทำการเข้า BIOS นะครับ เรากดไปที่หัวข้อบูตนะครับ อ่า หัวข้อบูตนะครับ ต่อไปนะครับไปที่ boot option นะครับ แล้วก็เลือกเอ่อ ยู เอส บี ของเรานะครับ ที่จะทำการลง Windows นะครับ ครับหลังจากนั้นกด เอฟ สิบ แล้วกดโอเคเลยครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นหน้าต่างของ Windows นะครับ ที่เราจะลงให้เราเลือกเอ่อตรง Time นะครับ เป็นไทยนะครับ เพราะเราอยู่ประเทศไทยนะครับ แล้วกด Install เลยครับ ครับหน้านี้นะครับก็จะเป็นการใส่คีย์นะครับ ถ้าเรามีคีย์เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็เลือก I don't have ครับ ครับหน้าต่อไปจะเป็นการเลือกเอ่อ Windows สิบ ในเวอร์ชันต่างๆนะครับ โดยในที่นี้เราจะเลือกเป็น Windows สิบ Pro กันนะครับ เพราะว่า Windows สิบ Pro N นะครับ จะเป็นของฝั่งยุโรปนะครับ อ่า แล้วกด next ไปเลยครับ ต่อไปครับให้เราติ๊ก I accept นะครับ แล้วกด next ไปครับ แล้วก็จะมา custom นะครับ เพื่อกำหนด partition นะครับ โดยจะโผล่มาแบ่งออกเป็น partition การลง Windows การลงมี สาม รูปแบบนะครับ หลักๆ คือรูปแบบแรกครับ คือถ้าเราไม่เคยลง Windows มาก่อนนะครับ เราจะแบ่งไดออกมาเป็นสองไดนะครับ อ่า โดยในนี้ครับผมมีไดทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จิกนะฮะ แล้วกด new ครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการแบ่งไดออกเป็นสองไดนะครับ โดยเท่ากันนะครับ เราสามารถนำตัวเลขนะครับ ที่เรามีนะครับมาหารสองครับ เราจะได้ได C ห้าสิบ ได D ห้าสิบ ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ หลังจากนั้นกด apply กดโอเคแล้วครับ เราก็จะได้ได C นะครับ ประมาณ สองร้อยสิบเก้า จิกนะฮะ แล้วก็ไดที่เหลือเป็นได D นะฮะ เราสามารถแบ่ง partition ได้เยอะกว่านี้นะครับ ต่อไปไปนะครับ เป็นรูปแบบที่สองครับ คือเราไม่ต้องแบ่ง partition นะครับ โดยการเลือกไดศูนย์นะครับ แล้วกด apply นะครับ แล้วกดลง Windows ได้เลยฮะ ต่อไปนะครับ เป็นรูปแบบที่สามนะครับ คือถ้าเราเคยลง Windows แล้วครับ ให้เราเลือก partition ที่ต้องการลง Windows ครับ ในที่นี้เราเลือกเป็น partition ที่สองฮะ อ่า แล้วกด new ไอ้เราก็กด next นะฮะ เพื่อทำการลง Windows ได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เราต้องรอนะครับ จนกว่าเราจะติดตั้งเสร็จนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งนะครับ มันก็จะรีเซ็ตเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะไปหน้านี้ครับ จะไม่ใช่การบูตของแฟลชไดรฟ์แล้วครับ จะไปจะเป็นการบูตของ Windows แล้วนะครับ ให้เราเลือกเป็น Thailand นะฮะ ครับ แล้วก็กด Advanced Key ครับ แล้วกด Change Key อ่า ให้เราติ๊กข้างล่างครับ แล้วกดโอเคไปครับ แล้วกด Apply ไปฮะ อ่า ครับ จากนั้นครับมาที่ Admin นะฮะ แล้วก็ Format ฮะ อ่า ให้เราเลือกเป็นไทยนะครับ เป็นเอ่อวันเวลาไทยนะฮะ แล้วกด Change Setting ครับ อ่า แล้วก็เลือกเป็นไทยเหมือนเดิมครับ แล้วกดโอเคครับ แล้วกดอ่า Restart Now ครับ ทำการปิดเครื่องนะครับ จากนั้นคอมพิวเตอร์เราก็จะเอ่อสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ